สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภานะคะ มาดูการหัวข้อนี้นะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน 2 เดือนหรืออยู่ระหว่างช่วง 2 เดือนนะคะ อาจจะเกิดก่อน ก็ได้นะคะ เกิดก่อนช่วงที่คุณมาดูคลิปก็ได้ แปลว่าคลิปดึงดูดให้คุณได้เข้ามาฟังนะคะ หรือว่าภายใน 2 เดือนนะคะ มันจะเกิดวันไหนก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าถึง 2 เดือนแล้วค่อยเกิด ไม่ใช่นะคะ ช่วง 2 เดือนหรืออยู่ระหว่างภายใน 2 เดือนเนี้ยนะคะ อาจจะเดือนหนึ่งเกิด เดือนกว่าๆเกิดก็ได้นะคะ โอเค มาดูกันนะคะ <coughs> ขอพลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกร นะคะ มาดูซิว่าการเปลี่ยนแปลงใดนะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน 2 เดือน นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูเลยนะ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูนะคะ 2ถ้วย อัศวินเหรียญ 1ถ้วย เด็กถ้วย 10 คทานะคะ ไพ่ถ้วยออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ แม่หมอมองว่าคุณโดดเด่นมากเลยเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ2ถ้วยขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ย แม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่เป็นคู่แท้ นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่กันจริงๆ คุณจะเจอคู่ที่ทัดเทียมกันนะคะ จะเจอคู่ที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน มอบต่างคนเนี่ยต่างมอบความรักให้กันและกันนะคะ มันเป็นความรักที่ มั่นคงนะคะ หรือว่ามันเป็นความรักที่คุณรอคอยกันมาก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักนะ แล้วก็เป็นรักแรกพบด้วยก็ได้นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณ มันมีการในเรื่องของการทุ่มเท การเอาใจใส่กันอย่างจริงจังแบบนี้ถ้าสมมติว่าคุณได้คบกันนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของการทุ่มเทการเอาใจใส่ในอย่างจริงจัง ก่อนหน้านี้ถ้าชาวราศีมังกรนะ เจอความรักที่มันไม่ดีมานะคะ แม่หมอมองว่าในช่วงระหว่าง 2 เดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักหรือว่าเจอในเรื่องของความรักที่ดี นะคะ ความรักที่ดี ความรักที่เข้าอกเข้าใจ นะ มันเป็นรักที่ รักแรกพบเลยด้วยก็ได้นะคะ มันมีการคบกันอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็ทุ่มเทให้แก่กันและกันแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือในสิ่งที่คุณจะเจอนะคะ ในสิ่งที่คุณจะเจอ เนาะ หรือว่าก่อนหน้านี้นะ ในเรื่องของความรักของคุณนะถ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่ได้ค่อยเอาอกเอาใจหรือเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแม่หมอบอกเลยว่านะคะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักคุณจะหันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้นจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น นะคะ สำหรับคนที่มีคู่หรือมีคนคุยนะน่าจะหันหน้าเข้าหากันมากขึ้นนะคะจริงจังกันมากขึ้นนะคะใครที่ยังคบกันแบบไม่เปิดเผยแม่หมอมองว่ามันจะเปิดเผย นะแล้วใช้ใจแลกใจนะแล้วมันมีความจริงใจกันมากขึ้นด้วยมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทหรือว่าจริงจังกับความสัมพันธ์ นะมากขึ้นด้วยแบบนี้นะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาดูกันนะคะแล้วยังไงอีกนะคะการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรอีกนะ สี่ดาบ ห้าไม้เท้า เด็กเหรียญ เจ็ดดาบ สี่ดาบนะคะแม่หมอมองว่า บางสิ่งบางอย่างถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเงียบหรือว่ามันมีปัญหาในเรื่องของความแตกต่างการขัดแย้งกันเนี่ยนะมันจะเริ่มนิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของการขัดแย้งหรือความเงียบเนี่ย นะในเรื่องของความรักจะดีขึ้นถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะก่อนหน้านี้การเงินอาจจะเงียบอาจจะมีปัญหาก็ได้ในเรื่องของการเงินแม่หมอมองว่าเดี๋ยวมันจะมีเกณฑ์ที่แบบมีโชคมาสักก้อนหนึ่งหรือว่ามี รายได้นะคะหรือว่ามีเงินมาสักก้อนหนึ่งนะคะให้คุณได้แบบเข้ามาใช้จ่ายหรือได้เข้ามาหมุนสักก้อนหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของ การเงินนะการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมาเหมือนกันหรือว่าจะเริ่มมีเข้ามานะเอาง่ายๆนะคะเริ่มมีเข้ามา ในเรื่องของการงานนะคะก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของอุปสรรคเข้ามาเหมือนกันนะคะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะคะ ต้องใส่ใจมากขึ้นรับผิดชอบเพิ่มขึ้นต้องเหนื่อยมากขึ้นอีกในหนึ่งคุณระวังเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมงานด้วยในที่ทำงานนะคะอาจมีการทำลับหลังการขโมยข้อมูลหรือว่าการขโมยไอเดีย นะคะแบบนี้ด้วยนะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองด้วยก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะ การ โดนถูกหลอกถูกโกงหรือว่าการโดนหักหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินช่วงนี้อาจจะต้องระวังหน่อยด้วยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะยังไม่ได้สามารถที่จะไว้ใจใครได้ง่ายนักอะนะ นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ มาดูต่อนะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรมาดูกัน 9ไม้เท้า5ดาบนะคะไพ่แบบไอ้นี้ทั้งนั้นเลย The Fool 1คทา2คทานะคะ จะสบายใจมากขึ้นนะคะแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะสบายใจมากขึ้นจะเป็นอิสระมากขึ้นก่อนหน้านี้มันเหมือนมีความรู้สึกว่ามันถูกทิ้งถูกเทบางคนการงานก็ มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางคนตกงานก็ได้รองานแบบนี้ก็ได้นะคะด้วยความที่อารมณ์มันรุ่มร้อนอารมณ์มันแบบมันใจร้อนอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบบางครั้งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคนอาจจะเข้าหน้าคุณไม่ติดก็ได้นะคะ มันมีในเรื่องของ ความโมโหโทโสความใจร้อนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังเหตุฟังผลใคร นะคะมันเลยทำให้คุณ มันจะต้องโดดเดี่ยวนะถูกทิ้งถูกเทถูกโดดเดี่ยวอะไรแบบเนี้ยนะคะแม่หมอมีเกณฑ์แม่หมอมองว่าเดี๋ยวคุณมีเกณฑ์จะสบายใจมากขึ้น นะคุณจะ มีอิสระมากขึ้นอาจจะเป็นอิสระทางความคิดก็ได้ นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นการเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะการเรียนต่อก็ได้อาจจะไปเกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็ได้หรือว่าการติดต่อสื่อสารก็ได้นะคะค่อนข้างชัดเหมือนกันนะ เริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หรืออีกในหนึ่งมันจะมีงานเข้ามาก็ได้นะคะมีโชคอย่างปาฏิหาริย์เข้ามาก็ได้นะคะทำให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจแบบนี้ก็ได้คุณอาจจะเกิดภาวะที่ลังเลนะหรือเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่มันตัดสินใจไม่ได้ก็ได้หรือบางสิ่งบางอย่างคุณจะต้องแบบ protect ตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ โอเค มา ต่อกันที่ไพ่พระพิฆเนศนะคะมาดูซิว่าการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะชาวราศีมังกรลัคนามังกร Delight นะคะ พระพิฆเนศหัวเราะ Relaxation Harmony Generosity นะคะ ไพ่อาจจะเห็นได้ไม่ครบเนาะเพราะว่า รู้สึกพื้นที่มันจะไม่พอแม่หมอทำได้แค่นี้นะคะ แล้วก็ achievement นะโอเค แม่หมอมองว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้นอย่างที่บอกนะคะจะ ได้เขาเรียกอะไรนะมีเสียงหัวเราะอะนะคะจากก่อนหน้านี้มันอาจจะมีแต่ปัญหาวุ่นวายเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะในช่วง2เดือนนี้แม่หมอมองว่านะคุณจะรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมีความสุขมากขึ้นได้หัวเราะได้ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะได้รีแลกซ์ใช่ไหมมีเกณฑ์ได้ผ่อนคลายทั้งกายและใจมากขึ้นนะคะมองโลกในแง่ดีแล้วมีความสุขมากขึ้นคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากหุ้นส่วนจากเพื่อนร่วมงาน นะคะเนี่ย Achievement นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากหุ้นส่วนจากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าจะมีกัลยาณมิตรเข้ามามีหุ้นส่วนเข้ามานะคะ ที่เข้ามาแล้วเนี่ยทำให้คุณถูกอกถูกใจหรือว่าเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้คุณเขาเรียกว่าอะไรนะมันเข้าขากันได้นะคะ ถ้าเป็นหุ้นส่วนเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานก็เข้าขากันได้แบบนี้นะคะ แล้วอีกนัยหนึ่งถ้าเป็นกรณีในเรื่องของคู่ครองนะคะ แม่หมอมองว่าเขาอาจจะเข้ามา support ชีวิตคุณก็ได้แม้ทั้งคนโสดนะคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามา support ชีวิตคุณ เข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีสีสันทำให้ชีวิตคุณมีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ก็ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความเข้าใจกับคู่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของการให้การช่วยเหลือกันมากขึ้นการ support กันมากขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ อ่ะมาดูต่อการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรมาดูกัน โอ้ prosperity protection nurture insight energetic movement นะคะเริ่มมีไพ่ดีๆ มีพลังงานสวยๆ ขึ้นมาแล้วนะคะ ในเรื่องของความร่ำรวย มีโอกาสมีความหวัง อาจจะเป็นความร่ำรวยในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณหัวเราะได้ทำให้คุณยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วมันเหมือนแบบชีวิตมันได้รับอิสระนะอาจจะเป็นเงินที่เยอะ อาจจะเป็นเงินที่ก้อนใหญ่ด้วยก็ได้นะคะ คุณได้รับความรักนะคะ ความรักความเอาใจใส่ หรือว่าคุณได้รับการปกป้องด้วยนะ เป็นช่วงที่คุณได้รับการปกป้อง อีกนัยหนึ่งเนี่ยก็คือใช้สติมากๆนะคะใช้สติหรือว่าใช้ความคิดมากๆ ใช้แบบความนิ่งมากๆนะ ไม่ว่าคุณจะคิดหรือคุณจะทำอะไรนะคะ ค่อนข้างพระพิฆเนศขึ้นมาก็บอกด้วยว่าให้ใช้สติให้ใช้ความนิ่งมากๆแม่หมอมองว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะ ให้ใช้ปัญญานะคะ ให้ใช้ปัญญา ให้ใช้ความคิดคิดให้มากหน่อยอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วก็อยู่นิ่งๆ ยังไม่ต้องแบบแสดงกิริยาอาการหรือว่ากระตกกระตากหรือว่าเขาเรียกอะไรนะอาการทางกายนะคะให้แบบอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยความนิ่งอะไรนะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้นะคะ โดยที่แบบว่าให้เราใช้สติมากๆนั่นเอง คุณจะได้รับการปกป้องนะจะได้รับการปกป้องได้รับการคุ้มครอง นะคะเพราะถ้าเกิดว่าคุณมีพวกหัวหน้าผู้หญิงนะคะคุณก็จะได้รับความรักแบบนี้นะหรือว่าการได้รับความรักจากคู่ครองก็ได้ จากแฟนจากคนรักเราก็ได้ จากคนที่เป็นแม่เราก็ได้นะคะจะได้รับความรักความคุ้มครอง แม่หมอมองว่าในช่วงระหว่างภายใน2เดือนนี้นะคะคุณอาจจะมองอะไรได้ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะมองอะไรเนี่ยมันเหมือนตาที่3เปิดนะคะมันเหมือนคุณมีเซนส์สัมผัสได้ดีมากๆมันเหมือนคุณมองอย่างลึกถึงจิตวิญญาณนะคะคุณจะมีกำลังพลังมากขึ้นนะการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะenergetic movement ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนไปมันกำลังจะเปลี่ยนผ่าน นะคะในชีวิตคุณนะคะมันกำลังจะเปลี่ยนไปนะแบบนี้นะคะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะแม่หมอมองว่า บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วด้วยก็ได้นะคะ energetic movement เป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้าง มีพลังเลยทีเดียวนะ อ่ะมาดูต่อนะคะ capacity to love blessing embrace perseverance แล้วก็ spiritual quest นะคะ มา พรที่คุณขอคุณจะได้รับนะคะสิ่งที่คุณร้องขอมานานเนี่ยคุณจะได้รับด้วยนะคะ แล้วก็คุณจะได้เลือกในสิ่งที่ ดีให้กับตัวเอง นะคะจะรักตัวเองมากขึ้นนะคะจะรักตัวเองมากขึ้นจะเอาใจใส่แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะจะได้รับพรนะคะพรอันประเสริฐพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอบอกแล้วว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ดูแลพวกคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้นะคะสิ่งที่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งมาจากพรที่คุณขอด้วยก็ได้นะคะคุณจะได้รับพรในสิ่งที่คุณขอเนี่ยนะมันเลยทำให้แบบชีวิตคุณเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะการได้รับความรักเห็นไหม embrace นะคะมาคู่กับ nurture นะคะในเรื่องของการโอบกอดเหมือนกันเลยเห็นไหมอันนี้พระพิฆเนศกอดหนูอันนี้พระแม่อุมากอดพระพิฆเนศนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความรักอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ อยากมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่นะคะ ไพ่ใบแรกก็ขึ้นมาเป็น2ถ้วยแล้วนะคะเนื้อคู่ที่คุณเจอเขาจะรักคุณจริงๆจะเป็นรักแท้จะเป็นรักที่แบบดูแลซึ่งกันและกันจะเป็นรักที่แบบโอบกอดเป็นรักที่มีแต่ความเมตตานะมีแต่ความเมตตากรุณาอย่างที่บอกว่าถ้าก่อนหน้านี้นะใครที่เป็นความรักที่มันมีความนิ่งเงียบขัดแย้งกันเป็นความรักที่ห่างเหินหรือเป็นความรักที่มันจืดชืดนะแม่หมอบอกว่าจากนี้ไปนะความรักของคุณมันจะเริ่มแบบหวานชื่นมากขึ้นนะคะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะกอดกันมากขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ให้ความรักกันมากขึ้นให้การเอาใจใส่ให้การดูแลกันมากขึ้นแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะคุณจะชนะอุปสรรคชนะปัญหาต่างๆนะในช่วงเวลานี้ด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถด้วย Six Sense ของคุณ นะคะ ใช้ Six Sense ในสิ่งที่คุณมีให้เป็นประโยชน์ นะคะคุณจะก้าวข้ามผ่านสิ่งยากๆไปได้คุณจะทำมันได้สำเร็จนะคะแล้วคุณจะมุ่งไปทางข้างหน้านะคุณจะดำเนินไปทางจุดมุ่งหมายนะคุณจะมองไปถึงเส้นชัยแล้วก็ความสำเร็จที่อยู่ข้างหน้าของคุณเลยทีเดียวแหละ นะคะก็โอเคแหละประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ